สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอเกมใหม่ God Marble สงครามเทพดึงดัง และในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เกมเมอร์ทั้งหลาย หลังจากที่ได้ลองเล่นกันแล้วว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับเอาละครับ ตามมากันเลย ครับ เรากำลังหาคนมาสัมภาษณ์กันนะครับ ว่าตอนนี้ เราเจอผู้โชคดีแล้วครับเอาไปเลย พี่ผมมีเกมใหม่มาเสนอพี่
อะไรเนี่ย
พี่ลองเล่นดู God Marble เกมลูกแก้วสนุกมาก
ผมรีบจะไปแล้ว
ลองสักครั้งหนึ่งพี่ เดี๋ยวพี่ติดใจมาก
มันเล่นยังไงอะ
เนี่ยพี่กดเข้าไปต่อสู้ มันจะดีดลูกแก้ว พี่ลองเล่นดูพี่
เฮ้ยโอ้โห skill แม่งอลังการว่ะโยเฮ้ยชื่อเกมอะไรนะ
God Marble พี่
จัดไปต้องลองแล้ว
โหลดเลยโหลดเลย
โหลดเลย
มีคนอยู่ไหมครับ
มีครับ
พี่สนใจเกมผมเข้าไปเล่นไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ยลองเล่นดูดีกว่าเว้ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้มีเด้งดึงเด้งดึงด้วยว้าว โอ้สุดยอดยังกับพินบอลโอ้โหคิวหมดแล้วโอ้โหเจอบอลแล้ว เกมแนวรูปแบบใหม่ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะว้าวเดี๋ยวนี้ต้อง ไปแนะนำไปชวนเพื่อนให้มาเล่นกันแล้ว
แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเลยจะไปสัมภาษณ์ใครต่อดีเนาะ เฮ้ย เจอแล้วครับเราเจอผู้โชคดีแล้วไปดูกันเลย พี่เกมมาใหม่ God Marble สงครามเทพดึงดัง
จริง จริงเหรอเนี่ย
พี่ลองเล่นดูก่อน
โอเค
สุดยอดใช่ไหมพี่
ใช่เลยใช่เลย โอ้ย โอ้ เล่นไม่ยากเลยเนี่ย ง่ายๆเลยอะดีดลูกเหมือนดีดลูกแก้วเลยอะโอ้สุดยอดอะโอ้ยต้องโหลดต้องโหลดต้องโหลดละจัดไปจัดไปขอบคุณมาก
ก็เล่นเพลินซะขนาดเนี่ยโหลดมาเล่นเองเลยดีกว่า God Marble สงครามเทพดึงดังเร็วๆนี้บนระบบ iOS และ Android
แม่งเล่นสนามหมดเลย